ครูไหม เห็นไหม แล้วก็ถอยไปที่อื่นก็ได้
มึงก็ถอยไป
เอานะเลขยกกำลังครับ เกี่ยวพันกับเรื่องของรากที่2นะครับเพราะว่าถ้าร้องเพลงนี้ได้จะจำสูตรเลขยกกำลังได้แต่สำหรับ3/1ยังคงไม่มีปัญหามั้งคงจำได้ a กำลัง0ได้เท่าไหร่1บางคนจำไม่ได้ ฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกันนะฐานเหมือนกันจับมาคูณกัน กำลังเอามาบวกกัน เอาดิเป็นสูตรเนี่ยเอาเป็นสูตร ฐานเหมือนกัน a กำลัง m หรือไม่กับตัวเลขก็ได้อะหรือไม่ตัวเลขดีไหมดีไหมดีไหม บวกไงฐานเหมือนกันจับมาคูณกัน คูณกันกำลัง ฐานก็คงเดิมกำลังก็มาบวกกัน ร้องตะครัว ฐานเหมือนกันจับมาคูณกัน กำลังเอามาบวกกัน ฐานเหมือนกันจับมาคูณกัน กำลังเอามาบวกกันให้ร้อง ร้องพร้อมกัน ฐานเหมือนกันจับมาคูณกัน กำลังเอามาบวกกัน ฐานเหมือนกันจับมาหารกัน มันต้องเอามาหักล้างกัน ลบกัน ปสอง ฐานเหมือนกันจับมาหารกัน กำลังเอามา มันต้องเอามาหักล้างกันหักล้างกันก็ลบกันลบกัน มันก็จะเหมือนกันเลยนะทำนองมันก็ง่ายๆ A กำลังลบตัว n เป็น1ส่วน a กำลัง n a กำลังลบตัว n เป็น1ส่วน a กำลัง n a กำลังลบตัว n เท่ากับ1ส่วน a ถูก เยี่ยมเยี่ยม หัวไว แล้วก็ a กำลังซ้อนเอามาคูณกันเลขที่มัน a กำลังศูนย์ได้1 a กำลังซ้อนเอามาคู ณกันเลขที่มัน a กำลังศูนย์ได้หนึ่ง
ใช่แล้ว แล้วก็ A
ก็ a กำลังซ้อนกันน่ะ
เอามาคูณกัน
ก็เอาอีที่ซ้อนมาคูณกัน
แล้วก็
เลขที่มัน
ศูนย์
a มันจะ
กำลังศูนย์แล้วก็
เลขที่มัน a กำลังศูนย์ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n มันต้องร้องเนินๆหน่อยนะ a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n ก็แจก n เข้าไปได้เลย เอาไป a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n ก็แจก n เข้าไปได้เลย แจกยังแจกแล้วแจกแล้ว A หาร B ทั้งหมดกำลัง n ก็คุย n เข้าไปได้เลย ร้องให้มันสูงๆหน่อยA หาร B ทั้งหมดกำลัง n A หาร B ทั้งหมดกำลัง n ก็แจก n เข้าไปได้เลยก็เหมือนกันนะ แล้วก็จะมาซ้ำแล้วก็จะเป็นท่อนโซโล่แล้วก็จะไปซ้ำ แล้วก็วนใหม่ เอาฐานใหม่เอาสี่บรรทัดบนใหม่นะ ช่วยกันร้องอันนี้ช่วยกันร้อง ฐานเหมือนกันจับมาคูณกัน กำลังเอามาบวกกัน ฐานเหมือนกันจับมาหารกัน มันต้องเอามาหักล้างกัน A กำลังลบตัว n เป็นหนึ่งส่วน A กำลัง n A กำลังซ้อนเอามาคูณกันเลขที่มัน A กำลังศูนย์ได้หนึ่งเร็วๆหน่อย แล้วไปท่อนสุดท้ายค่อยเต็มทีหลังนะครับ แล้วก็ท่อนหลังดอกจันอ่ะ A ยกกำลังตัว n จับ A มาคูณกัน n ตัว A ยกกำลังตัว n จับ A มาคูณกัน n ตัว อย่างนี้คืออะไร
อันนี้คือความหมาย
ความหมาย A ยกกำลังตัว n ก็คือเอา A มาคูณกัน n ตัวข้างบนเลยนะ นี่ความหมายนะอาจจะเป็นจะคิดจะเขียนยังไง A ยกกำลัง n เท่ากับ A คูณ A คูณ A สัก3ตัว แล้วก็มี3จุดอ่ะ
A คูณกัน n ตัว
A คูณ A สัก3ตัว
A
แล้วคูณไม่คูณตามด้วยความหมายคูณเนี่ยหลังจาก A เนี่ยคูณแล้วก็จุด3จุด จุด3จุดใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็คูณอีก แล้วก็ a a ดิ a แล้วก็เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายปีกา เออเคยเห็นไหม
แล้วก็เป็น N
แล้วก็ n ตัว A กำลัง A ยกกำลังตัว n จับ A มาคูณกัน n ตัว A หนึ่งส่วน n ก็จับ n มาเป็น square root มาเป็น root n เอาใหม่ เป็นเพลงใหม่เพิ่งเคยร้องห้องแรกเนี่ย ห้องแรกนี่เพลงใหม่ตอนครูปิดเทอมครูไป นั่งแต่งมา A ยกกำลังหนึ่งส่วน n ก็จับ n มาเป็น root n A ยกกำลังหนึ่งส่วน n ก็จับ n มาเป็น root n A ยกกำลัง m ส่วน n รากที่ n ของ A กำลัง m
ได้แค่ตรง A
ทันไหมไม่ทันเอาใหม่ A ยกกำลังอะไร
A
A ยกกำลังหนึ่งส่วน n A ยกกำลังหนึ่งส่วน n ก็จับ n มาเป็น root n
A root n
จับ n มาเป็น root n จับ n n ตรงไหนเรา n ตรงนั้นมาเป็น root n น่ะ
อ๋อ
เขียน root อ่ะ
n อ๋อ
ไม่ใช่ อันนี้ก็ a อยู่ไงดินี่ก็เป็น root n เนี่ยรากที่ n น่ะ เพราะฉะนั้น a กำลังหนึ่งสองก็คือรากที่สองของ a 4กำลังหนึ่งสองคือรากที่สองของ4 4กำลังหนึ่งส่วนสามคือรากที่สามของ4นี่นะ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ก็จะ n มาเป็น root n ก็เขียนไปเลยครูให้เธออ๋อครูรู้หมดเนี่ย
รู้นี่แหละค่ะนึกว่าจะเก็บ
ไม่เก็บหรอก ยกกำลังหนึ่งส่วน n ก็จะ n มาเป็น root n a ยกกำลัง m ส่วน n a ยกกำลัง m ส่วน n ก็จะ ไม่ใช่รากที่ n ของ a กำลัง m รากที่ n ของ a กำลัง m ถูกต้องปรบมือท่านหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทันทันว่าหัวไว เนี่ยแค่นี้ครับในเพลงนี้ก็มีอยู่ ถ้าไอ้ดีๆคือมีอยู่10หัวใจความสำคัญ นะครับ10หัวใจความสำคัญ ของเรื่องเลขยกกำลังทั้งหมดซึ่งมันสำคัญมากกับการที่จะมาเรียนคาบนี้แล้วก็ไปเรื่อง square root นะครับกว่าครูจะไปเรื่อง square root ได้ครูอาจจะเล่นเรื่องยกกำลังสักหน่อยสักคาบสองคาบขอบคุณมากเชิญ ไปช่วยกันร้อง อีกรอบหนึ่ง ใครร้องได้ก็ช่วยกันคอร้องนะ คือวนเวียนเกี่ยวกับไอ้พวกตรงนี้ก็ยัง ไม่ได้ท่อนฮุกท่อนโซโล่อะไรสักนะเดี๋ยวลองช่วยกันร้องเธอกดวิดีโอปิดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึงกดปุ่มเดิมอ่ะ